ฉันปลูกต้นสักไว้ตรงนั้น สองพัน กว่าไร่นะคะ และฉันก็ทำโรงบ่มไวน์กินเอง และนี่ก็เป็นไวน์จากไม้สักอย่างดี เวลาที่คุณอยากจะ test ไวน์คุณต้องปีนขึ้นไปด้านบน หรือไม่คุณก็ดึงเชือกตรงนี้ คุณก็จะได้กระป๋องไวน์ค่อยๆหล่นลงมา สวัสดีค่ะ ฉันคุณนายเอเดอร์สัน ไม่ได้เจอคุณนานมากเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อน summer ฉันอยู่ได้เพราะแป้งเย็นจริงๆ เพราะมันร้อนมากเลยค่ะ เหนียวตุ้ยๆเลย อาบน้ำแล้วก็ยังเหนียวอยู่ นี่เป็นโต๊ะทานข้าวเวอร์ซาเช่ของฉันอย่างที่คุณเคยรู้ วันวันหนึ่งเราจะต้องดื่มน้ำให้ได้หลายๆลิตรนะคะ แล้วก็ทานพวกผลไม้ ฉันเลี้ยงปลาสวายคราฟไว้ด้านหลังเยอะมาก และตอนนี้ฉันจะไปเก็บเอ่อผักบุ้งให้มัน ตามฉันมาค่ะ ปกติฉันไม่ค่อยให้ใครเข้าบ้านฉันง่ายๆนะคะ ฝนตกที่ผ่านมานั้นผักบุ้งแตกกอเยอะมากเลยค่ะ มีแต่ยอดอวบๆ ถ้าจะปล่อยมันขึ้นก็เสียดายเคลียร์มันนะคะ เราก็จะดึงเคลียร์มันแบบนี้ ยิ่งเก็บยิ่งเกิดนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ที่ผักบุ้งเยอะมาก เวลาที่คุณเฮาเคลียร์ผักบุ้งเนี่ย คุณก็ต้องคอยคอยดูว่า อย่าไปกำสุ่มสี่สุ่มห้าเผื่อคุณไปซาวเอาหัวงู เพราะมันรกจริงๆ ฉันยังไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาดเลยนะ อากาศร้อนฉันไม่ได้ใส่เอ่อ underwear นะคะ เผื่อนมแป้ดออกมาคุณก็ดูด้วยนะคะ คุณช่างภาพ ทักษะการเฮาเคลียร์ผักบุ้งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ฉันได้รับรางวัลด้วยนะคะ ดึกไปเลยค่ะ พวกมันกินกันทั้งคืนแน่นอน ปลาที่ฉันเลี้ยงไว้จะเป็นปลาที่ตาค่อนข้างหวานเป็นประกาย เพราะพวกมันกินผักบุ้งค่ะ เวลาว่างๆฉันก็จะมากรีดยางนะคะ นี่ไม่ใช่ยางธรรมดา แต่ว่ามันคือยางบักม่วง ราคายางสูงมากเลยปีนี้ เอาไปทำยางรัดผมค่ะ